เลิศไหม จึงอยู่ได้อยู่ อืม อ่ะวันนี้มาดึก ตาอย่ากดหน้าโกรธสิไม่น่ารักเลยนะคุณแม่ ไม่เอานะอย่ากดหน้าโกรธ รัวหน้าวาวขึ้นมาให้หน่อยอย่ากดหน้าโกรธไม่เอาไม่เอา นะต้องรักกันนะคุณแม่ โอ้อย่ากดหน้าโกรธ ไม่ได้คุณแม่อย่ากดหน้าโกรธนะจ๊ะอ่ะวันนี้มาดึก นิดหนึ่ง สวัสดี สามพันสี่ร้อย ท่าน อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยวันนี้ เอาวันนี้ก่อนเลยรัวหน้าวาวให้หน่อยจ้า สามพันหก จริงๆแล้วเราอ่ะ เราต้องไลฟ์สดกันตั้งแต่วันนี้แล้วถูกไหมคุณแม่แต่เออเราเออแต่คือเดือนนี้มันมีสามสิบเอ็ดวัน ก็เลยเอาก่อนเลยก็แล้วกัน นะ เพิ่งจะเข้าบ้านโอ้โหยุ่งมากเลยแม่ อืมจริงๆแล้วคนอ่ะตั้งหน้าตั้งตารอนะ เออคือรอวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เรามาก่อนเลย เออ จะได้แบบเนาะมี เขาเรียกไง มีเวลามีเวลาก็เออไปหา ตำหานู่นนี่นั่นกัน อืมจะได้มีเวลาเวลาบ้าง อ่ะห้าพันท่านแหละ เข้ามาแล้วขอคนละแชร์นะจ๊ะคุณแม่ ขอคนละแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ วันนี้เราต้องได้นะ อืมอยากให้ถูกทุกคนแหละจ้าอยากให้ได้กันแหละ เออ ให้มันออกก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน แล้วก็ติดติดไปน่ารักกรุบกริบ นะคะ อ่ะ ห้าพันสามร้อยท่านหนูฝาก รีวิวให้หน่อยสิงวดที่แล้วมีใครได้ไหม อืมงวดที่แล้วต้องได้มั่งแหละต้องจึ้งมั่งแหละงวดที่แล้วเราเม็ดเดียวเลยนะ เอองวดที่แล้วเราเม็ดเดียวเลยนะแม่ ต้องจึ้งสิต้องจึ้ง นะต้องจึ้ง จะห้าพันแล้วค่ะต้องให้ได้หมื่นหนึ่งเลยนะไลน์เนี้ยแม่ ห้าพันไม่ได้น้อยเกินไป นะ ห้าพันไม่ได้นะน้อยเกินไป เอาสัก อุ้ยตายแล้ว หมดแล้วมั้งแล้วมันเปิดเท่าไหร่อ่ะ โชคดีแม่เก้าสองแล้วก็เก้าสาม ขอให้เขาขอให้คนประกาศผลเขาออกพูดเสียงแบบนี้นะออกเสียงแบบนี้เลย นะ เออผู้ประกาศผลพูดแบบนี้เลยนะคะรางวัลเลขท้าย สองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก อะไรอ่ะ เออเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันก็เดี๋ยวลองซับๆดูก่อนอยากได้ wallpaper add ไลน์เลยจ้าตัวเองจ๋า add ไลน์เลยนะ เป็นวอลเปเปอร์ของหมอปลายนะคะวอลเปเปอร์ท่านยม นะคะหนุนในเรื่องของ เงินทองทรัพย์มั่งคั่งแล้วก็ในเรื่องของความรัก เนาะ จริงๆแล้วโทรศัพท์เนี่ยเราจับกันทุกวันพูดตรงๆ อืม นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่อันนี้ไหม เอาไม่ใช่แป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะลอง sample sample ให้ฟัง จริงๆนะเธอมันต้อง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เก้าจากตัวเอง ขอให้ก้าวมาทางข้าง ที่สูงแล้วก็มาที่ต่ำนะจ๊ะ อ่ะ กล่อง กล่องสุ่มพิมพ์อะไร พิมพ์แค่ห้าเก้าจ้ะ แล้วก็จะมีระบบดูดแล้วก็ได้เข้ากลุ่มนะ ปกติไม่ได้แล้วก็อ่ะวอลเปเปอร์ของหมอปลายก็คือสามารถลองเข้าไปดูได้เลยชอบอันอันไหนชอบยังไง นะจ๊ะ จริงๆแล้ววันนี้คนดูน่าจะเยอะ แต่คือลืมไปบางคนเขาบอกว่าเออ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน อืมจริงๆแล้วเราต้องมาวันที่สามสิบแล้ว อืมแต่เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน อืม จะต้องเขียนให้ไหม จริงๆแล้วอยากโชว์เป็นตัวเลขนะแต่กลัวแบบ โดน บล็อกอีก อืม เออต้องอันนี้แหละจ้าเลิศ ได้ยินสิ่งนี้ไม่ได้เลยเนาะ รางวัลเลขท้าย สองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก เก้า สองฟังไม่ผิดค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะเก้า สองหรือจะฟังใหม่ก็ได้นะคะ เก้า สอง หรือว่าหมดแรงแล้วหมุนไม่ไปฝืดติดขัด เอาเก้าสามก็ได้ค่ะ เนาะเพิ่มให้สักนิดนึงนะโอเคไหม นี่ YouTube กูก็เล่นไปเรื่อยเลย
ปฏิบัติธรรม
เล่นอัตโนมัตินะ YouTube นะเปิด เออหลวงพ่อโตบทบทสวดมาเลย
พอดี พอดี อ่า
เก้าสอง
ธรรมะ
ออกที่ล่างนะคะ
ถูกหวยแล้วต้องทำบุญด้วยค่ะ
เพราะว่าถ้าออกบนก็ไม่รู้จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหม ถ้ามันไปบนเอาเอาจะเอาอย่า
อ่ะถูกหวยแล้ว
ถ้ามันไปแล้ว มันขึ้นเงินไม่ได้ค่ะคุณแม่สองตัวบนเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ขอเก้าสองที่ล่างนะจ๊ะ เออ เอาล่างเลยสองตัวล่างเลยนะจ๊ะ เออไม่ต้องไปบนเลยลงล่างนี่แหละเอาง่ายๆเพราะว่างวดที่แล้วนี่คือเข็ดแล้วไง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ขึ้นเงินไม่ได้ อืมไม่เฉียดด้วยรางวัลที่นุ่งที่หนึ่งก็คือไม่เฉียดกับเขาเลยฝากด้วยนะแม่ เก้าเจ็ดด้วยค่ะเอาเธอเธอลองโทรไปที่ไปถามเขาซิว่าได้ไหม เออ สองตัวบนล่าง อะไรนะสอง เออ เจ๊พูดถูกใจนะจ๊ะอ่ะฝากด้วยนะเธอ นะ
อืม
ถ้าอยากปังอยากเอออลังการ ก็เนาะนี่เลย อันนี้แนะอันนี้แนะนำเพราะว่าชอบแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบ เลิศขึ้น นะคะเลิศจริงนะเป็นวอลเปเปอร์นะ นะจ๊ะทุกคนเป็นวอลเปเปอร์ของหมอปลายวอลเปเปอร์ท่านยมนะคะก็อ๋อลองไปดู นะคะ
โอ้โห
ถูกใจก็สามารถนำมาตั้งหน้าจอโทรศัพท์เราได้เลยจริงๆแล้วเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยเราจับกันทุกวันอยู่แล้ว ทุกคนตอนนี้ก็จับอยู่ไม่งั้นดูดูไลฟ์สดเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้แล้วก็คือเราจับโทรศัพท์แล้วเราเปิดหน้าจอโทรศัพท์มาแล้วเราเห็นอย่างเงี้ย เนาะมันเหมือนเป็นสิริมงคลด้วย นะคะให้กับตัวเอง คืออะไรโอ้โหคือ นะฝากด้วยนะ
ไปแล้วโอ้โห
เออ ใคร
คอมเมนต์คอมเมนต์ดีกว่าไอ้นี่
อ่า ว่าไงเหรอ คอมเมนต์ว่า
หมายถึงว่า พวก
หรอต้องบล็อกนะต้องไล่บล็อกเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวขอขออนุญาตบล็อกเพจพวกมิจฉาชีพขอแตกสามตัวนะเจ๊
คอมเมนต์ดีกว่าไอ้นี่ลูกเพจอีก
จะมาแตกสามตัวอะไรฉันจะเอาที่ล่าง เธอก็จะให้ขึ้นบนอย่างเดียวแล้วฉันขึ้นเงินไม่ได้ เออก็เดี๋ยวลองค่อยไปว่าเอกที่เอกชนก็แล้วกันเพราะว่าซื้อรัฐบาลมันขึ้นเงินขึ้นไม่ได้ก็เอาที่เอกชนก็แล้วกัน
เจ๊คะขอเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดก็ไม่
เธอนี่ขอฉันทำแต่กับฉันเป็นคนออกผลเองเลยเนาะ เออฝากด้วยนะกล่องสุ่มสายมู นะคะแล้วก็ได้เข้ากลุ่มด้วย สุ่มแจกแหวนทองให้ด้วยนะคะสำหรับกล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพปกติจะไม่ได้เข้านะคะใครที่ เอฟ กล่องสุ่มหรือเครื่องรางวัตถุมงคลของเจ๊ฟองเบียร์จะไม่ได้เข้ากลุ่มแต่วันนี้ได้เข้า นะคะ